สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมแมทฮอลครับ ตำแหน่ง Presidential Diamond ที่ doTERRA ในวิดีโอนี้ผมตั้งใจจะมาแชร์วิธีการใช้ประจำวันง่ายๆ หรือ routine การใช้งานประจำวัน ของวิธีการใช้งาน สิบ น้ำมันหอมระเหย หรือ essential oil ที่ doTERRA ขายนะครับ ผมเชื่อว่ามีคนประมาณ สอง ประเภทที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะครับผม กลุ่มแรกก็คือพวกที่กำลังค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ doTERRA เพื่อให้คุณทราบถึงนานาวิธีที่เราสามารถใช้ essential oil ในชีวิตของเรา หรือใน routine การดูแลสุขภาพของเรานะครับ กลุ่มที่สองนะครับก็คือพวกที่เพิ่งเริ่มหรือเพิ่งได้เริ่มเข้ามาร่วมครอบครัว doTERRA นะครับผม แล้วถ้านั่นคือคุณ ผมจะขอเป็นคนแรก ๆ ที่ต้อนรับคุณเข้ามาสู่ครอบครัวที่มากกว่า แปด ล้านคน ที่มุ่งมั่นที่จะพัฒนาสุขภาพชีวิตและความสำเร็จนะครับ ด้วยการใช้น้ำมันหอมระเหยนะครับผม คุณมีเพื่อนร่วมทางที่ดีมากๆนะครับ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะซื้อชุดอุปกรณ์นี้มาแล้ว ดังนั้นเมื่อได้รับชุดอุปกรณ์ทางไปรษณีย์คุณอาจอยากรู้ว่าใช้งานมันยังไงสำหรับหลายๆคนรวมถึงผม ตอนที่ผมได้เข้ามารู้จักน้ำมันหอมระเหย ผมไม่ทราบเลยว่าจะใช้งานมันยังไงตอนที่ของมาถึงผมแล้ว ผมหวังว่าในวิดีโอนี้ผมอาจจะให้ไอเดียหรือแบบแผนการใช้ประจำวัน เพื่อให้คุณมีจุดเริ่มต้นที่ดีครับ แน่นอนคุณจะเรียนรู้เกี่ยวกับอีกหลายวิธีการใช้งานนะครับ ผมคงไม่เข้าไปลึกขนาดเจาะถึงเรื่องวิธีการใช้น้ำมันหอมระเหยในการลดน้ำหนักนะครับผม หรือการใช้งานร่วมกับน้ำยาทำความสะอาดนะครับ แน่นอนมันมีหลายวิธีที่คุณจะสามารถใช้น้ำมันหอมระเหยนี้ในชีวิตของคุณครับ แต่ผมจะให้วิธีการใช้ประจำวันที่ดีครับ เอาละนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย เอาล่ะอ่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง สิบ น้ำมันหอมระเหย ที่มากับชุดอุปกรณ์ สาม แบบหลักๆนะครับ จนถึงไม่นานมานี้ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับสองชุดอุปกรณ์ที่ขายดีที่สุดใน doTERRA คือชุด Family Essential ซึ่งคือซึ่งคือ สิบ สิบ น้ำมันหอมระเหยที่มาในขวด ห้า มิลลิลิตรครับ แล้วก็ Home Essential Kit ที่เป็นน้ำมันหอมระเหยตัวเดียวกันนะครับ แต่มาในขวด สิบห้า มิลลิลิตรครับเอ่อยกเว้นตัว Deep Blue ที่อยู่ในขวด ห้ามิลลิลิตร นะครับ และตัว Diffuser นะครับ ตอนนี้ สอง ชุดนี้ไม่ได้เป็นชุดที่แถมฟรีตอนที่เราสมัครนะครับ ที่อเมริกาแต่คุณยังสามารถซื้อได้นะครับเอ่อแต่ทั่วโลกนะครับ รอบโลก สอง ชุดนี้คือ สอง ชุดที่ขายดีที่สุดนะครับ จากบริษัท doTERRA งั้นเราจะมาเจาะดูน้ำมันหอมระเหยเหล่านี้นะครับ แต่ณตอนนี้ถ้าคุณอาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐนะครับ เรามีชุดที่เรียกว่า Healthy Start Kit ซึ่งคือ สิบ น้ำมันหอมระเหยตัวเดิมครับ บวกกับตัวกระจายกลิ่นหรือ Diffuser ครับ ชุดอุปกรณ์เหล่านี้จะเป็นตัวที่ผมจะมาเจาะลึกนะครับในวิดีโอนี้ แผนการใช้ประจำวันที่ผมจะแนะนำสามารถนำมาใช้กับชุดไหนที่คุณมีก็ได้ครับ ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลย ผมอยากจะแยกส่วนเป็นเช้ากลางวันและเย็นครับ แล้วผมก็จะให้ไอเดียว่าเราจะสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ที่คุณซื้อมาแล้ว หรือหรือผลิตภัณฑ์ที่คุณคิดว่ากำลังจะสั่ง อย่างแรกที่ผมทำในกิจวัตรประจำวันก็คือ พอผมตื่นเช้ามา ผมก็จะรู้สึกค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างอ่อนเพลีย ซึ่งน่าจะปกติสำหรับหลายๆคน สิ่งแรกที่ผมทำก็คือผมจะมีตัวเปปเปอร์มินต์ไว้ข้างเตียงเลยครับผม บนโต๊ะข้างเตียงครับ แล้วนี่ก็จะนำมาสู่เคล็ดลับแรกที่ผมอยากจะแชร์กับทุกๆคนนะครับ ผมอยากที่จะแนะนำให้ทุกๆคนเนี่ยวาง essential oil ไว้ตามจุดต่างๆในบ้านที่คิดว่าน่าจะใช้งานมันได้มากที่สุดนะครับ ผมเองมีขวดเปปเปอร์มินต์ที่ตั้งอยู่ข้างเตียงครับ เพื่อว่าพอผมตื่นมาเนี่ยผมก็จะได้หยดลงบนมือของผม แล้วก็สูดเข้าไปประมาณ สามสิบ วินาทีครับ พอผมทำแบบนี้ผมจะเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในร่างกาย และมันจะทำให้ผมรู้สึกมีพลังมากขึ้น เพิ่มความกระตือรือร้นทำให้ผมรู้สึกตื่นและพร้อมทำงาน และนั่นก็คืออย่างแรกครับเปปเปอร์มินต์นี่มันมีผลดีกับระบบการหายใจครับ และอย่างที่ผมพูดมันจะเพิ่มพลังให้เราด้วยครับผม อย่างที่ผมพูดครับ เมื่อเราตื่นเราก็เหยาะสูดเข้าไปประมาณ สามสิบ วินะครับ โอเค มันไม่ใช่แค่ อ่าโอเคพอ สูดเข้าไปลึกๆครับ เพื่อรับประโยชน์ของเปปเปอร์มินต์ตอนเช้าครับ น้ำมันหอมระเหยตัวที่สองนะครับ ผมอยากให้คุณวางตัวเลมอนไว้ใกล้ๆเครื่องกรองน้ำนะครับ หรือตู้เย็นหรือที่ไหนก็ได้นะครับ ที่เราเก็บน้ำไว้ครับ ผมอยากให้คุณเอาขวดเลมอนของคุณ อย่างน้อยตอนช่วงแรกที่เราเริ่มใช้นะครับผม ไว้ในครัวนะครับ คุณจะได้จำได้ว่าต้องใช้ทุกเช้า ผมอยากให้คุณใส่หยดสองหยดไปในน้ำของคุณนะครับ อย่างแรกตอนเช้าครับ เลมอนนี่จะช่วยดีท็อกซ์ร่างกายนะครับผม แล้วก็จะมีผลดีเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ด้วยครับผม เอ่อ ถ้าคุณกำลังหาวิธีการลดน้ำหนักนะครับผม ไอตัวเลมอนเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในชุดนี้ที่จะมันจะเป็นตัวที่ดีที่สุดที่จะช่วยเรื่องนั้นครับ ผมก็เลยอยากจะย้ำว่าผมอยากให้คุณดื่มสักหยดสองหยดทุกเช้าทุกวันกับน้ำนะครับ จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม และร่างกายที่แข็งแรงครับ นอกจากนี้นะครับ เราก็มี frankincense และ Melaleuca ครับ ผมอยากให้คุณนำน้ำมันหอมระเหยสองอย่างนี้ไว้ในห้องน้ำนะครับ หรือตรงที่คุณแต่งตัวนะครับสำหรับ frankincense นะครับ ผมอยากให้คุณใช้มันใน สอง วิธีครับ หนึ่ง ผมอยากให้คุณเหยาะหยดหนึ่งใต้ลิ้นนะครับ ดรเฮลซึ่งเป็นด็อกเตอร์ที่ doTERRA ครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งเรื่องน้ำมันหอมระเหยในโลกนะครับ ท่านแนะนำให้ทำสิ่งนี้นะครับ เพื่อดูแลสุขภาพทุกวันครับ แนะนำว่าใช้หยดหรือ สอง หยดของตัว frankincense ใต้ลิ้นทุกวัน คุณจะหยด frankincense หนึ่ง หยดใต้ลิ้น และ Melaleuca หรือ tea tree ที่เป็นผึ้งเอ่อคือมันเคยมีชื่อนี้มาตลอด แต่ตอนนี้มันจะเขียน tea tree บนขวดอ่าน้ำมันหอมระเหยตัวนี้นะครับ ดีต่อผิวหนังคุณมากนะครับ ถ้าคุณมีจุดด่างดำนะครับ หรือสิวเสี้ยนะครับ ถ้ามีจุดด่างดำตรงไหนนะครับ คุณก็แค่เอา frankincense หยด สอง หยดแต้มไปบนนิ้วของคุณ และคุณก็จะสามารถนำมาทาผิวหนังนะครับ ตรงไหนที่มีจุดด่างดำหรือว่าอะไรที่เป็นปัญหา frankincense ดีมากสำหรับผิวหนังนะครับ เพราะว่าสามารถต่อต้านริ้วรอย ผมก็เลยมี frankincense ไว้ตรงนี้เพื่อผิวหนังครับ คุณจะสามารถทารอบดวงตานะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะหลีกเลี่ยงริ้วรอยรอบดวงตาครับ หรือริ้วรอยตรงส่วนไหนก็ได้ของร่างกายครับ ผมรู้จักผู้หญิงหลาย ๆ ท่านที่จะที่จะผสมตัวนี้เข้ากับโลชั่นที่จะทาตัวหรือใบหน้าก็ตามครับ ถ้าคุณอยู่ในประเทศที่มีผลิตภัณฑ์ doTERRA Skincare นะครับ คุณควรจะเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนะครับ มันเยี่ยมมากครับ แต่ถ้าคุณอยู่ในประเทศที่ยังไม่มีผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับ ไม่เป็นไรครับ คุณก็แค่ผสมน้ำมันเข้าไปในโลชั่นหรือครีมที่ใช้ทุกเช้านะครับ เพื่อมั่นใจว่าเราได้ตัว frankincense บนผิวหนังนะครับ เพื่อความสวยงาม เชิงรูปลักษณ์ครับ โอเค ตกลงเราทาสองตัวนั้นบนผิวหนังนะครับ ด้วยคนละสาเหตุ แต่อย่าลืม frankincense ไว้ใต้ลิ้นครับ และแล้วหลังจากที่คุณทานข้าวเช้า ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบน้ำมันที่ชื่อว่า Digest Zen หรือ Zengest ชื่อของตัวนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ประเทศใดนะครับ ชื่ออาจจะแตกต่างกันหน่อย แต่มันเป็นน้ำมันหอมระเหยตัวเดียวกัน น้ำมันหอมระเหยตัวนี้ยอดมากนะครับ กับการช่วยย่อยครับ มันมีหลายสาเหตุมากเลยนะครับ ที่คุณควรที่จะดูแลกระเพาะและระบบการย่อยอาหาร ผมอยากบอกว่า ผมจะแนะนำให้คุณใช้น้ำมันตัวนี้ สาม ครั้งต่อวัน หลังอาหารทุกมื้อ เพื่อช่วยคุณเรื่องท้องอืดหรืออาการทางกระเพาะอื่นๆที่ทำให้รู้สึกไม่ดีอ่าและเพื่อส่งเสริมการย่อยที่ถูกลักษณะนะครับ อีกครั้งนะครับ มันมีผลิตภัณฑ์หลายตัวที่ผมสามารถพูดถึงได้ในวิดีโอนี้นะครับ แต่ผมจะเจาะแค่นี้ก่อนเอ่อมันอาจจะยากนิดนึงสำหรับผมครับ แต่ผลิตภัณฑ์พวกนี้เป็นตัวที่คุณสามารถใช้ได้หลังจากที่คุณทานอาหารนะครับ เพื่อช่วยระบบการย่อยอาหารนะครับ โอเคอ่าแล้วหลายๆคนออกกำลังตอนเช้าครับ คุณอาจจะออกเวลาอื่นนะครับ แต่ผมมีไว้ตรงนี้ในช่วงเช้าครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบทำตอนที่ออกกำลังนะครับ คือผมชอบเริ่มตอนเช้า และจะเริ่มด้วยการฝึกลมหายใจครับ ผมจะฝึกหายใจเข้าลึกๆนะครับ เหมือนที่ผมสูดตัวเปปเปอร์มินต์ครับ ผมจะฝึกแบบนี้ก่อนที่จะเริ่มออกกำลังนะครับ เพราะว่าทำแบบนี้จะช่วยเปิดทางเดินหายใจครับทำให้มีออกซิเจนเข้าไปเยอะๆ สูดเข้าไปลึกๆนะครับ เพื่อให้ร่างกายพร้อมสำหรับการออกกำลัง แล้วตัว Deep Blue เนี่ย เป็นน้ำมันหอมระเหยที่จะช่วยลดความเจ็บปวดของกล้ามเนื้อและข้อต่อ นี่จะรวมเราจะใช้เราจะใช้ทาก่อนและหลังการออกกำลังครับสำหรับผมเองเนี่ยผมจะเอาไว้ทาเข่าเพราะเคยบาดเจ็บ และข้อเท้าด้วยครับ เพราะผมเพิ่งพลิกข้อเท้ามาไม่นานมานี้เอง มันจะช่วยลดการอักเสบนะครับ และช่วยเรื่องฟื้นตัวหลังการออกกำลังครับ เอาล่ะสำหรับช่วงบ่ายนะครับผมตอนที่คุณกำลังทำงาน หรืออยู่ที่ทำงาน แต่บางคนอาจจะเริ่มทำงานตั้งแต่เช้าครับ แต่เลมอนเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยเรื่องสมาธิ คุณอาจจะใส่ไปในเครื่อง diffuser หรือคุณอาจจะเหยาะบนมือและสูดจากมือก็ได้นะครับ อีกรอบนะครับ คุณสามารถเหยาะลงไปบนน้ำที่คุณดื่ม และดื่มไปเรื่อยๆทั้งวัน ผมจะใช้เรื่อยๆทั้งวันเลยนะครับ หรือตัวอื่นที่คล้ายๆกัน แต่ตอนนี้นะครับเราจะเจาะแค่ตัวพวกนี้ก่อน ตัวเลมอนเนี่ยจะช่วยเรื่องสมาธิ มันจะทำให้เรารู้สึกมี energy และทำให้อารมณ์ดีด้วยครับ ผมจำได้ว่าพ่อผมเนี่ยทำงานในแผนกเซลล์ครับ เขาเป็นหัวหน้า sales team ที่ใหญ่ครับ และเขาเคยบอกผมว่าอ่า สมัยก่อนตอนที่ผมแนะนำเรื่องน้ำมันหอมระเหยให้พ่อ เหมือนผมเขาก็รู้สึกว่ามันแปลกๆ แต่ผมให้พ่อใส่ในเครื่องระเหยที่ออฟฟิศ แล้วทีนี้คุณพ่อก็เริ่มรู้สึกว่าเขารู้สึกดีขึ้น และนอกจากนี้เนี่ยผลผลิตของทีมเขาก็เริ่มจะเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยเพื่อทำให้อารมณ์ดีและเพิ่มสมาธิ น้ำมันหอมระเหยเลมอนจะช่วยได้ครับ อ่ะ เอาล่ะ ระหว่างวันเนี่ยความรู้สึกต่างๆ และอารมณ์ต่างๆเนี่ยก็จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ทีนี้เรามีไลน์ของผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่อง mood และเราก็มีไลน์ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ aromatherapy นะครับ แต่ถ้าผมมีแค่ชุดผลิตภัณฑ์นี้ สี่ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมใช้มากที่สุดสำหรับเรื่องอารมณ์ครับ เอ่อเรามีตัว frankincense นะครับ ที่เป็นน้ำมันจากต้นไม้ ซึ่งจะช่วยให้เรารู้สึกสงบ ถ้าเรารู้สึกไม่นิ่งหรือรู้สึกเครียดนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันที่เราควรจะใช้ครับ เลมอนเนี่ยดีสำหรับสมาธินะครับ และมันช่วยเรื่องอารมณ์ด้วยครับ พวกน้ำมันกลุ่ม citrus มันจะพาคุณไปในที่ที่มันโต มันจะทำให้เรารู้สึกดีครับผม อีกครั้งนะครับ คุณแค่สูดพวกน้ำมัน citrus พวกนี้นะครับ อาจจะเหยาะลงบนมือแล้วสูด หรือใส่ในเครื่อง diffuser ถ้ามีนะครับ ลาเวนเดอร์เนี่ยเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยเรื่องความเครียดครับ ความเครียดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของผมทุกวัน แล้วการบริหารความเครียดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับ เราทราบว่าร่างกายของเราเนี่ยหลาย ๆ อย่างอ่ามันมาจากความรู้สึก และมันสามารถมีผลต่อร่างกายได้ ลาเวนเดอร์เนี่ยช่วยให้เราสงบรู้สึก relax นะครับ แล้วส่วนตัว Breathe เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ถ้าเป็นคนที่มักจะรู้สึกกระวนกระวายนะครับ ผมก็จะแนะนำให้ใช้ Breathe หรือตัว Frankincense ครับ แค่สูดเข้าไปนะครับ สูดลมหายใจนะครับ สูดลึกๆนะครับ สูดให้มันเข้าไปลึกๆ มันจะช่วยเรื่องความรู้สึกเหล่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความกระวนกระวาย หรือความขุ่นมัวนะครับ น้ำมันเหล่านี้จะช่วยหรือ support เรื่องพวกนี้ได้นะครับ อ่ะสำหรับหลังข้าวเที่ยงนะครับ ผมจะแนะนำ Digest Zen สามารถใช้ Digest Zen ได้ สองถึงสาม วิธีนะครับ คุณอาจจะใส่หยด สอง หยดลงไปในน้ำและก็ดื่มน้ำสำหรับผมผมจะหยดเข้าไปในปากเลยนะครับสำหรับผมมันไม่ค่อยเป็นปัญหานะครับ แต่สำหรับบางคนจะรู้สึกว่ามันอาจจะเข้มไป ดังนั้นการหยดเข้าไปใน น้ำน้ำดื่มก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ หรือคุณอาจจะใช้แบบแคปซูลนะครับ มันมีหลายวิธีที่คุณจะใช้มันได้ครับสำหรับผมเองเนี่ยผมก็ใช้มันทาบนตัวด้วยนะครับผม ยิ่งถ้าผมรู้สึกท้องอืดเนี่ยผมก็จะใช้ประมาณสักหยดสองหยดทาไปบนหน้าท้องครับ มันใช้ได้ดีมากสำหรับผมครับ อ่ะ แล้วช่วงบ่ายเนี่ยเวลาที่เราทำงานเราอาจจะรู้สึกง่วงหรือรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย อ่า เราอาจจะอยากทำงานได้ดี และรู้สึกกระฉับกระเฉง ผมจะแนะนำให้คุณใช้น้ำมันหอมระเหยเปปเปอร์มินต์นะครับ เก็บตัวน้ำมันเปปเปอร์มินต์ไว้ในกระเป๋าของคุณตลอดเวลานะครับ นั่นคือทิปที่ผมแนะนำทุกคนครับ มันเป็นน้ำมันที่ทำให้เรารู้สึกตื่น รู้สึกโฟกัสเนี่ย รู้สึกมีแรง ถ้าคุณรู้สึกง่วงนะครับ ก็แค่อ่าหยดลงบนมือนะครับ สูดเข้าไปสัก สามสิบ วินาที แล้วเราก็อาจจะทาหลังคอหรือเราอาจจะทาไปบนไหล่ของเรา มันจะช่วยลดความตึงความปวดจากการที่เราทำงานบนคอมพิวเตอร์ หรืองานแบบอื่นๆนะครับ ที่คุณทำอ่าแต่ถ้าทาลงไปสูดเข้าไปมันจะทำให้เรารู้สึกมีพลังครับ ตลอดช่วงบ่ายครับ แล้วระหว่างที่เราเดินไปเดินมานะครับ ช่วงนี้นะครับ ทั่วโลกครับ มันจะมีการเราจะตระหนักเรื่องการดูแล ภูมิต้านทาน การปกป้องตัวเราเองกับสิ่งที่อาจจะทำร้ายร่างกายเราได้นะครับ จากสิ่งสกปรกทุกรูปแบบหรือหรืออะไรที่จะทำร้ายเราได้นะครับ On Guard คือน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยเรื่องภูมิต้านทาน อย่างน้อยๆนะครับ แล้วอย่างน้อยๆนะครับ ผมก็จะแนะนำให้ใช้ On Guard บนมือของคุณตลอดวันครับ ทุกครั้งที่สัมผัสมือของใครนะครับ ทุกครั้งที่เข้าไปในพื้นที่สาธารณะ ซึ่งคุณอาจจะสัมผัสหลายสิ่งหลายอย่าง เมื่อคุณออกมาหยด On Guard ลงไปในมือนะครับผมแล้วมันก็จะฆ่าสิ่งสกปรกที่อาจจะอยู่บนมือของเรา พวกไวรัสหรืออะไรแบบนั้นที่อาจจะเป็นภัย โอเค อ่ะสำหรับใครที่มีลูกนะครับสำหรับผมนะครับ ทุกเช้าผมจะทา On Guard ลงไปบนเท้าเล็กๆ ของลูกๆนะครับ เพื่อป้องกันทั้งวัน มันเป็นสิ่งที่เราทำประจำเลยครับ อ่าโอเคสำหรับช่วงเย็น ผมจะแนะนำเปปเปอร์มินต์ให้ใครที่อ่าอ่าใครที่มีกลิ่นปาก หรือมีแผนจะพาภรรยาออกเดท และไม่อยากมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากครับ หรือเมื่อเที่ยวกับเพื่อน ตัวเปปเปอร์มินต์เนี่ยเยี่ยมมากครับสำหรับปัญหานี้ อย่าลืมนะครับ DigestZen หลังทานข้าวครับ และอีกครั้งนะครับ ผมชอบทำสิ่งนี้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นนะครับ ผมมักจะแบบเมื่อเรากลับมาถึงห้องน้ำของเรา หรือจะขึ้นเตียง ผมก็จะใช้ frankincense เนี่ยอีกสักหยดหนึ่งครับ ลงบนลิ้นนะครับ ก่อนนอนนะครับ มันดีมากนะครับในการช่วยที่จะแก้ปัญหาหลาย ๆ อย่าง ครับผม อีกรอบนะครับ Melaleuca เนี่ยเราก็สามารถทาได้ตรงส่วนไหนของตัวที่เราต้องการที่จะดูแลนะครับ เราสามารถที่จะรวมน้ำมัน สอง ตัวนี้กับพวกครีมหรือโลชั่นอะไรที่เรากำลังใช้อยู่สำหรับผิวหนังตอนนี้นะครับ แล้วคุณจะเห็นผลดีมากๆนะครับผม และช่วยเรื่องการนอนนะครับผม เราได้ทำการวิจัยมาเยอะมากนะครับ แล้วเราก็เห็นว่ามันมีผลดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนสำหรับผมนะครับ ผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการนอนนะครับ แต่ผมชอบใช้น้ำมัน สอง ตัวนี้นะครับก่อนเข้านอน เพราะมันช่วยให้ผมหลับลึกขึ้นครับผมหลับลึกมากๆ แล้วพอผมตื่นก็รู้สึกสดชื่นครับ ถึงแม้บางทีนอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับสำหรับผมนะครับ ผมใช้ Breathe หยดสักหยดสองหยดไปบนมือนะครับ แล้วก็ถูนะครับ แล้วก็สูดหายใจเข้าไปประมาณ สามสิบ วิครับ หายใจเข้าไปนะครับ ลึกๆ แล้วก็ลาเวนเดอร์นะครับ คุณสามารถใส่ลาเวนเดอร์เนี่ยไปบนปลอกหมอน แล้วผมก็ชอบหยดลาเวนเดอร์ไปบนขาแต่ละข้าง มันช่วยเรื่องการดูดซึมนะครับผม และมันเป็นที่ที่ดีที่จะทาน้ำมันหอมระเหย และผมก็จะสูดลาเวนเดอร์เข้าไปจากมือประมาณ สามสิบ วิครับ นี่เป็นวิธีการใช้ง่ายๆ ทุกๆวันสำหรับใครที่ซื้อชุดผลิตภัณฑ์นี้ไปนะครับ เพื่อให้คุณเริ่มใช้น้ำมันหอมระเหยเป็น แน่นอนครับ นี่มันไม่ใช่ทุกวิธีที่คุณสามารถใช้น้ำมันหอมระเหยเหล่านี้ได้ในชีวิตครับ หรือในชีวิตประจำวัน เอ่อ นี่แค่เพื่อให้คุณสามารถเริ่มได้ครับ ซึ่งถ้าคุณถามว่าเฮ้ยแมทผมไม่รู้จะทำยังไง ผมจะเลื่อนกล้องมาตรงนี้ เชิญถ่าย screenshot นะครับ หรือถ่ายรูป พวกคำแนะนำตรงนี้นะครับผม เก็บไว้บนโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ทำตามคำแนะนำพวกนี้อย่างสม่ำเสมอนะครับ คุณจะเห็นผลดีหลาย ๆ อย่างนะครับ กับการทำอย่างนี้ จากระบบการย่อยถึงผิวหนัง การนอนหลับซึ่งมีผลกับหลาย ๆ อย่าง ความรู้สึกครับ ก็ถ้าใครมีคำถามนะครับ สามารถพิมพ์คำถามเป็นคอมเมนต์นะครับ ข้างใต้วิดีโอนี้เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว doTERRA แล้วนะครับ คุณอาจจะลองใช้แค่น้ำมันหอมระเหยเหล่านี้นะครับ แต่คุณสามารถใส่ลงใส่ลงในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับ ว่าถ้าเป็นคุณเนี่ย คุณจะใช้น้ำมันหอมระเหยเหล่านี้ในชีวิตประจำวันของคุณอย่างไรนะครับผม โอเค ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วถ้าคุณยังไม่ได้ subscribe เนี่ย อย่าลืมกด subscribe ด้วยเพื่อที่จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับน้ำมันหอมระเหยเพิ่มนะครับผม ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะครับผม เจอกันใหม่ครับ บาย.